กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม SD Gundam G Generation ETERNAL ครับผมโดยคลิปนี้เราจะมารีวิวหุ่นจากกิจกรรม ศูนย์ศูนย์แปดสาม Stardust Memory กันบ้างนะครับนะรอบนี้มีหุ่นแจกมาทั้งหมดตัวใหม่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับนะทั้ง สาม ตัวถือว่าน่าสนใจมากครับนะมีตัวไหนบ้างปะดูกันเลยครับ และหากต้องการเติมเงิน SD Gundam G Generation ETERNAL ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินในทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย ในส่วนของกิจกรรมครับนะจะมีหุ่นอัปเดตรอบนี้มาทั้งหมด สาม ตัวครับผมมีตัวแรกก็เป็นแกนดั้ม จี พี ศูนย์สาม เดโรเบียมนะครับนะแล้วก็ จี พี ศูนย์สี่ ครับผมอ่าเกเบล่าเทสลานะครับผมแล้วก็ตัวของนอยซิลนะงั้นเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าหุ่นแต่ละตัวแต่ละตัวเป็นไงบ้างเก่งแค่ไหนครับป่ะดูกันเลยครับ อ่ะโดยอย่างแรกครับผมเราจะมาดูในส่วนของตัวเดโรเบียมกันก่อนนะซึ่งผมจะขอปรับเป็น level max เลยครับผมแล้วก็ปรับเป็นเลเวลร้อยนะครับนะคือสูงสุดเลยครับในส่วนของสูงสุดเนี่ยก็จะได้อ่า เอช พี ครับผมนะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับแล้วก็มีค่า attack อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับผมนะก็ถือว่าพอรับได้ครับผมในส่วนของ เอช พี กับ Attack ที่ทำได้นะสำหรับหุ่น เอส เอส อาร์ นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของ Tag ครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ยู ซี Series Gundam ตัวพระเอกวงเล็บน่าจะเป็นตัวประกอบมากกว่าอืม Mobile Armor ครับนะ Test Type นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของฝั่ง ยู ซี สามพันนะครับผมแล้วก็ต่อมาในส่วนของ Art of Able ครับแท็กสังกัดก็จะเป็นในส่วนของ Stardust Memory นะครับผมแล้วก็อ่า G Gundam นะครับนะ Ability ครับผมที่ติดมาครับนะก็คือเมื่อหุ่นตัวนี้ครับผมนะอยู่ในส่วนของ tension สูงสุดนะครับแล้วก็ระเบิดขึ้นมา เอช พี เป็นสูงขึ้นมาครับผมนะก็จะทำให้อ่าสามารถครับผมออกมาเป็นหุ่นนะครับผมดีตัวออกมาจากกองกลางได้ครับพออดีตัวมาปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นในส่วนของ Gundam จี พี ศูนย์สามอ่าเซเมนต์นะครับนะตัวนี้ออกมานะครับอืม เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะและอันนี้ครับผมก็จะเป็นไซส์ใหญ่ครับผมสองคูณสองช่องนะ อาวุธครับมีอะไรบ้างครับผมอาวุธ map นะครับผมพลังโจมตี สามพันแปดร้อยสี่สิบ ครับผมมีกระสุนอยู่หนึ่งอันนะครับผมนะลักษณะการโจมตีจะเป็นการโจมตีสี่คูณสี่ช่องและการทำการเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับเอาจริงต้องบอกว่า มันใช้งานยากนะเพราะว่าเราต้องหาจุดลงครับผมนะถ้าเกิดจุดลงเราหาลงไม่ได้มันก็ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับดังนั้นการใช้งานของตัวแกนดั้มตัวของ จี พี ศูนย์สาม นะครับผมค่อนข้างจะถือว่าเล่นลำบากอยู่นะแต่ส่วน damage ที่ทำมาครับผมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม สามพัน อ่า สามพันแปดร้อยสี่สิบ ครับผมซึ่งถือว่ากลางๆกันแล้วกันนะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับ มาต่อครับผมหนึ่งต่อสองช่อนะครับผมเมื่อใดที่เลือดเหลือน้อยก็พลังโจมตีจะสูงขึ้นครับผม damage อยู่ที่ สี่พันสามร้ ร้อยยี่สิบ ครับนะสูงสุดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อันหนึ่งครับผมก็จะเป็น สามถึงห้า ช่องพลังโจมตี สี่พันแปดร้อย ครับนะเมื่ออยู่ใกล้ศัตรูก็จะยิ่งตีแรงมากขึ้นสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโดยส่วนตัวแล้วต้องบอกว่าในส่วนของอาวุธที่ติดตั้งมาไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับนะถือว่าค่อนข้างจะดูกลางๆไปซ้ำก็โอเคครับผมในการที่โจมตีไกลถึงอ่า สามถึงห้า ช่องนะครับผมนะแล้วก็มี base พื้นฐานอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย แต่ก็สามารถบวกสูงสุดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าพอรับได้แต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายครับบวกกับค่า Attack พื้นฐานที่มีอยู่ก็ถือว่า ค่อนข้างจะธรรมดานะครับผมในส่วนของหุ่นระดับอ่า Type Attack ครับผม เอส เอส อาร์ นะครับนะ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของ ability ที่ติดตั้งครับผมนะมี Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลือดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี I Field นะครับผมลด damage ในส่วนของอาวุธประเภท beam สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ประมาณนี้ มาดูในส่วนของตัว อ่า segment ก่อนนะครับผมนะก็คือตัวของ จี พี ศูนย์สาม ครับหลังจากที่หุ่นระเบิดออกมาแล้วเลือดจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ Attack เหลืออยู่แค่ ห้าพันหกร้อย กว่าเองครับผมซึ่งถือว่าหายไปเยอะมากนะครับนะ อืมอาวุธครับผมที่ติดตั้งนะครับนะก็จะมีสองชนิดครับผมมี Beam Saber ครับตี critical แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิ่งอยู่ศัตรูใกล้เท่าไหร่ก็จะยิ่งตีแรงขึ้นครับนะแต่ในการที่ base พื้นฐานพลังโจมตีเราเหลืออยู่แค่นี้ก็ทำให้อาวุธเหล่านี้ก็เริ่มตีเบาตามไปด้วย ability ที่ติดมาก็เหลือแค่อ่า เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็ Max เอช พี อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะสรุปนิดนึงครับผมง่ายๆเลยครับผมหุ่นของแกดัม จี พี ศูนย์สาม เดโดเบียมครับผมนะ บี ดี อย่างเดียวก็คือการที่มีระบบดีดตัวเองครับนะสามารถทำให้รอดจากการโจมตีหรือระเบิดได้หนึ่งครั้งแต่ก็ต้องดูในส่วนของค่า tension ด้วยครับผมต้องอยู่ในสถานะเต็มด้วยนะถ้าเกิด tension ไม่เต็มก็อันนี้ก็ระเบิดไม่ได้นะครับนะและถ้าเกิดเราไปอยู่ในจุดที่ใช้งานนะครับผมนะเป็นท้องฟ้าขึ้นมาก็ไม่สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันเพราะว่าหุ่นตัวนี้สามารถออกได้แค่อวกาศอย่างเดียวด้วย อืมรวมๆแล้วเนี่ยก็คือมีข้อดีในเรื่องของระบบดีดตัวเองครับผมส่วนพลังโจมตีในเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างจะถือว่าธรรมดามากนะครับนะแล้วก็ต้องเป็นไปได้เนี่ยควรจะหานักบินที่มี skill ประเภทเพิ่มอ่าพีนะครับผมเนี่ยมันจะทำให้สามารถการันตีในส่วนของการดีดตัวได้อันนี้จะโอเคกว่าอ่ะเดี๋ยวเบมก็จะประมาณนี้นะครับนะ ไปดูในส่วนของต่อไปครับนะก็คือตัวของแกนดั้ม จี พี ศูนย์สี่ ครับผมอ่าตัวของกาเมล่าเทสลานะครับตัวนี้ค่อนข้างจะถือว่าน่าสนใจอย่างมากเลย มาดูในส่วนของอย่างแรกครับผม ขออัพเป็น level max นะครับผมแล้วก็ปลด เอส พี ด้วยเลือดครับผมอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ครับนะเลือดค่อนข้างจะถือว่าน้อยไปนิดนึงเดินได้สี่ช่องครับผม Attack อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ Attack ก็ถือว่าพอรับได้นะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับผมมาตรฐานมาตรฐานทั่วไปกันละกันนะ แท็กครับผมที่สังกัดครับนะ บี ยู ซี Series Gundam นะครับผมพระเอกแล้วก็เทสไทครับผมแล้วก็มีในส่วนของอ่า ยู ซี นะครับผมนะสาพันแล้วก็เป็น Lightning Fast นะครับนะมีโล่ติดตั้งมาด้วยครับผมสังกัดในส่วนของ Star Double แล้วก็แกนดั้มนะครับนะ อาวุธที่ติดมาครับนะหนึ่งต่อหนึ่งช่องครับผมนะยิ่งเรามีเลือดมาเท่าไหร่ก็ยิ่งตีแรงมากขึ้นครับผม damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ damage อยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ โอเคพอรับได้ แล้วก็ต่อมาครับผม สองถึงห้า ช่องนะครับผม ห้าพันสี่สิบ ครับผม แล้วก็ตี critical แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้น่าสนครับนะเพราะว่าตีคือแรงนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ critical แรงขึ้น ถ้าเกิดเราไปหานักบินที่มีอัตราเพิ่ม crit rate ครับผมก็จะช่วยได้เยอะเลยแล้วก็ สามถึงห้า ช่องด้วยนะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของตัว ability นะครับนะ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ครับนะเมื่อ Tension เต็มนะครับผมนะจะเพิ่มค่า Attack กับ Defense เจ็ดเปอร์เซ็นต์และเมื่อค่า Tension เต็มนะครับผมนะก็จะเพิ่ม crit rate อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับทำให้ skill นะครับผมสุดท้ายค่อนข้างจะถือว่าดีมากเลยครับนะ รวมๆแล้วก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องของการปลดล็อกเลเวลร้อยเลยครับสำหรับตัวของกาเบล่าเทสลานะครับตัวนี้ จี พี ศูนย์สี่ นะครับนะ อ่ะ ไปต่อครับอีกตัวนึงครับนะก็คือนอยซิลนะครับนะ เป็น type ป้องกันนะครับนะมาดูในส่วนของ level max กันดีกว่าแล้วปลด เอส พี ร้อยนะครับนะ เลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผมนะเลือดก็ถือว่าใช้ได้อยู่เลือดเยอะอยู่นะก็แต่ความจริงว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายครับผมเพราะว่า top top เลือดเนี่ยมันเลือดหมื่นห้าอ่าแสนห้านะครับผมอันนี้อยู่แสนสองก็ถือว่ากลางๆก็แล้วกันนะ ในส่วนของค่าพลังป้องกันครับผมอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครับเอาจริงถ้าค่าพลังป้องกันผมว่าค่อนข้างจะถือว่าน้อยไปนิดนึงซะด้วยซ้ำนะ อือฮึส่วนพลังโจมตีครับผมอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับผมนะก็ค่อนข้างจะปกติในส่วนของสายแท้งเบ็ดเสร็จแล้วรวมๆมันในส่วนของค่า stat ค่อนข้างจะถือว่าธรรมดามากเลยครับ แล้วก็มาในส่วนของ tag นะครับผมนะ บี ยู ซี Series Mono Eye นะครับผม Rival ครับนะเป็น Mobile Armor Test Type Sion แล้วก็เป็น Unstoppable อีกแล้วครับ ก็จะสังกัดในส่วนของ ศูนย์แปดสาม Stardust Memory G Gundam แล้วก็เป็นไซส์สองต่อสองนะครับอาวุธที่สังกัดครับนะเป็นอาวุธ map ก่อนอย่างแรกครับอาวุธ map ค่อนข้างจะถือว่ากว้างนะครับผมแต่ base พื้นฐานค่อนข้างจะเบาไปนิดนึงโดยหุ่นที่โดน damage นี้จะโดนลดความแรงอาวุธให้ beam ครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมาครับผมเป็นในส่วนของ สองถึงสี่ ช่องครับผม Attack ลดพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอือฮึ Ability ครับผม เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี I Field นะครับนะรวมๆดูแล้วถามว่านอยซิลโอเคไหมผมว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับนะในส่วนของตัวนอยซิลนะ หากไปเทียบกับหุ่นที่เป็นนอยซิลแท็กสองครับผมนะที่เป็นกล้วยแดงนะครับอันนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจกว่าเยอะเลย มาดูในส่วนของนักบินกันบ้างดีกว่าครับผมอัปเดตรอบนี้จะมีนักบินเป็นตัวของกาโต้นะครับนะเป็นกาโต้ type ป้องกันครับมีเทคอะไรบ้างปะดูกันเลยครับ ในส่วนของกาโต้นะครับผมนะเลเวลร้อยจะมีบวกพลังป้องกันหกร้อยสิบเจ็ดครับอันนี้ค่อนข้างจะถือว่าปกตินะ skill ครับมีการเพิ่มเดินหนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็มีอ่า repair เอช พี นะครับผมนะเลเวลสองครับผม แล้วก็มีในส่วนของ Ability เมื่อทำการป้องกันนะครับผมนะจะได้เพิ่มในส่วนของ Defense นะครับผมเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่ามี Defense พื้นฐานครับผมอยู่ สิบห้า นะครับนะเมื่อขับในส่วนของซีรีส์ Gundam ศูนย์ศูนย์แปดสาม นะครับผมนะก็จะเพิ่มในส่วนของ Defense เพิ่มอีกหนึ่งครับอือฮึ ก็สามารถกดกระโดดป้องกันได้อีกรอบหนึ่งนะ อืมก็ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าเป็นแท้งสองทีครับผมนะมาตรฐานในส่วนของไทแกนดั้มทั่วไปก็โอเคกว่าก็หลักๆเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับผมนี่ในส่วนของ จี พี ศูนย์หนึ่ง นะครับผมอันนี้ได้หนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็สามารถให้ตัวของกาโต้เข้าไปขับได้นะครับนะหรือจะเอาไปในส่วนของตัวรอยซิลนะครับผมนะที่มาเป็นตู้กาชาตู้ใหม่นะครับนะที่อัปเดตขึ้นมานะครับนะก็มีในส่วนของตัวรอยซิลเหมือนกันนะอ่าตัวนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของป้องกันเหมือนกันครับนะแล้วก็มีอาวุธ map ติดมาด้วยนะก็สามารถให้กาโต้ขับได้นะครับ defense ดีกว่าตัวของนอยซิลในตู้กาชาอยู่เยอะเลยครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับนะ defense ก็โอเคกว่า skill ก็รวมๆก็ถือว่าสวยกว่าเยอะด้วยนะอย่างน้อยก็มีในเรื่องของ skill ที่ ลดการโจมตีประเภท beam นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะเป็นในส่วนของการโจมตีประเภท physical ครับผมลดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมีอาวุธแบบครับผมเอามาใช้งานได้นะครับนะดังนั้นกาโต้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้แนะนำให้ขับนอยซิลตัวนี้จะโอเคกว่าหรือจะให้ไปขับในส่วนของแกดัม จี พี ศูนย์หนึ่ง ครับผมเน้นเอาแท้งนะครับผมนะ อ่าพวกนี้ก็เอามาใช้งานได้ครับอันนี้ก็คือจะได้แบบแท้งเพียวๆเลยนะครับนะหลักๆอือฮึ เนี่ยก็จะมีพวกอาวุธประเภทเกี่ยวกับลดค่าพลังโจมตีนะครับผมนะถ้าเกิดอัพสูงสุดก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับตัวของนอยซิลเช่นเดียวกัน และก็หุ่นตัวนี้จะได้เรื่องของตัว defense ครับผมยิ่งใกล้ตายก็จะยิ่งหนาขึ้นนะ อือฮึ ประมาณนี้นะครับผมในส่วนนี้นะ อ่า สำหรับสรุปง่ายๆครับผมนะถ้าถามว่าหุ่นในซีรีส์ของกิจกรรมรอบนี้ครับผมก็น่าจะเป็นตัวของแกดัม จี พี ศูนย์สี่ กับเบล่าเทสลาครับผมค่อนข้างถือว่าน่าสนใจน่าปั้นที่สุดแล้วในรอบนี้ส่วน จี พี ศูนย์สาม ก็ปั้นได้ครับผมนะแต่ต้องดูคอนเทนต์มากกว่าเพราะว่าจุดเด่นของตัวหุ่นตัวนี้มีแค่ในเรื่องของการที่หุ่นระเบิดแล้วมีเด้งออกมานะครับนะน่าจะประมาณนั้นมากกว่าแล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวนอยซิลไอตัวของนอยซิลนี่คือในกิจกรรมนี้ไม่น่าสนใจเลยครับนะไปเอาหุ่นกาชาหรือไม่ก็ หุ่นกาชาอะไรครับผมดีกว่าเยอะเลยนะครับผมนะจะเป็นนอยซิลหรือจะเป็น จี พี ศูนย์หนึ่งครับดีก็ได้เช่นเดียวกันครับ อ่ะโอเคครับสำหรับไลน์นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับนะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ